ล่อลวงศัตรูให้ตกหลุมรัก ตอนที่ 21 จางเสี่ยวจิงคิดในใจ เจ้าสารเลวนี่ จงใจชัดๆ ข้ามิอาจส่งเสียงได้ มิอาจถูกค้นพบได้ หากถูกค้นพบเข้า ต่อหน้าขุนนางทั้งสามและท่านพี่ของข้า ข้ากับเจ้าทรราชที่คิดจะขโมยแผ่นดิน อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กัน พวกขุนนางเหล่านั้นจะมองข้าอย่างไร ยังมีเสด็จพี่ของข้าจะบอกเขาว่าอย่างไร ขุนนางคนหนึ่งเอ่ยขึ้น ตรงนั้น แล้วก็ชะงักไป เป็นภาพเงาที่มองเห็นจากด้านนอกของเต็นท์ มีคนสองคนอยู่ด้วยกัน จางจิ่วเหยาเห็นแล้วหน้าดำทะมึนขึ้นมา คิดในใจ น้องข้ามาฝึกยิงธนูที่ลานฝึกหลายวันมานี้ ผู้ที่ถูกข่มเหงโดยอี้ซื่อ ขุนนางอีกคนพูดขึ้น ดูแล้วเป็นผู้ชายผู้หนึ่ง ช่างไร้ศีลธรรมจริงๆ ขุนนางแก่อีกคนพูด นี่มันค่อนข้างชัดเจนเกินไปพะยะค่ะ ฝ่าบาท หม่อมฉันจะไปเรียกเซ่อเจิ้งอ๋องมาที่นี่เดี๋ยวนี้ จางเสี่ยวจิงมองอี้ซื่อหน้าแดง อี้ซื่อก็มองกลับไปด้วยรอยยิ้มบางๆ จางเสี่ยวจิงกอดอี้ซื่อตัวสั่น คิดในใจ ตั้งนานขนาดนี้แล้ว ยังจะจับอยู่อีก ว่าแล้วมันแย่ยิ่งไปกว่าเดิม คนสารเลว จางจิ่วเหยาที่อยู่ด้านนอกจดจ้องอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะเอ่ยขึ้น ในเมื่อวันนี้เป็นโอกาสที่ไม่ดี ขุนนางที่รัก พวกท่านกลับไปได้แล้ว และไม่ต้องไปรบกวนเซ่อเจิ้งอ๋องที่กำลังอารมณ์ดี และทำให้เขาไม่มีความสุข จางเสี่ยวจิงคิดในใจ หยุดมือ โชคดี โชคดีที่พวกเขาไปแล้ว ไม่อย่างนั้น ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรก็หารู้ไม่ น่าชังนัก หลังจากที่ทำให้ข้าเป็นแบบนี้ เขายังมีท่าทีอย่างนี้ เป็นสัตว์ร้ายที่ห่มหนังมนุษย์ อี้ซื่อเอ่ย ก่อนพรุ่งนี้ในราชสำนักคงจะปล่อยข่าวลือว่าข้ากำลังละเมิดกฎเกณฑ์และมีความสัมพันธ์กับสาวใช้ในวัง องค์ชายสิบได้ทำลายชื่อเสียงของข้า องค์ชายสิบคิดว่าควรชดใช้ให้ข้าอย่างไรดี จางเสี่ยวจิงเอ่ยด้วยความโมโห นั่นมันเรื่องที่ท่านสมควรได้รับมิใช่หรือ ท่านสมควรได้รับมัน อี้ซื่อ อย่าได้ทำกันเกินไป จางเสี่ยวจิงที่ลุกขึ้นกระทันหัน กลับต้องตกใจ เพราะว่าขานั้นอ่อนแรง และก้าวพลาด โชคดีที่อี้ซื่อจับไว้ได้ทัน อี้ซื่อเอ่ย ดูเหมือนว่าวันนี้องค์ชายสิบคงจะเหนื่อยแล้ว แต่ก็ใช่ องค์ชายสิบโปรดคิดดีๆ หลังจากกลับไปแล้ว ข้าจะไปหา และถามหาคำตอบกับท่านในวันหน้า จางเสี่ยวจิงเดินออกจากเต็นท์ คิดในใจ โชคดีนะ ข้ามักจะมีเหงื่อออกเต็มเสื้อผ้าหลังจากที่ข้าฝึกยิงธนู ที่นี่จึงมีการเตรียมการไว้ และมีเสื้อผ้าใหม่ให้เปลี่ยน ตอนนี้เขาได้พาคนในวังออกไปด้านนอกหมดแล้ว ข้าจึงดูไม่สะดุดตา ตอนที่ออกไปข้างนอก ก็นับได้ว่าเขายังมีจิตสำนึกอยู่ และสามารถช่วยรักษาหน้าข้าไว้ได้บ้าง จางเสี่ยวจิงนึกย้อนไปถึงคำพูดของอี้ซื่อ แผนการเช่นนี้ องค์ชายสิบยินดีจะทำกับข้าเท่านั้นใช่หรือไม่ หากเปลี่ยนเป็นคนอื่น ข้าจะตอบตกลงหรือไม่ เดิมทีข้า หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ที่จะดำเนินการแผนการอันตรายนี้ เป็นไปได้ไหม ข้าเป็นพวกรักร่วมเพศงั้นหรือ โลกของจางเสี่ยวจิงได้พังทลายลงไปแล้ว ล่อลวงศัตรูให้ตกหลุมรัก ตอนที่ 22 ในห้องทรงอักษรของจักรพรรดิ จางจิ่วเหยาเอ่ยขึ้น อี้ซื่อ เจ้าอย่าได้รังแกคนอื่นกันมากเกินไป ตำแหน่งว่างสองตำแหน่งในกระทรวงกลาโหม เป็นคนของเจ้าเติมเข้าไปใช่หรือไม่ ถึงแม้ตำแหน่งจะไม่ชัดเจน แต่ก็เป็นตำแหน่งที่สามารถระดมกองทหารและนายพลได้ อี้ซื่อเอ่ย ฝ่าบาทได้ส่งของขวัญให้ข้า ข้าพอใจอย่างยิ่ง ข้าคิดว่าของขวัญที่ข้ามอบให้ฝ่าบาท ก็ควรพอใจด้วยถึงจะถูก หลังจากที่ได้รับความรักจากข้า ท่านควรจะเรียนรู้ที่จะปิดตาข้างหนึ่ง ลืมตาข้างหนึ่ง น่าเสียดายจริงๆ ทำไมความคิดข้าในปีนั้น แทบทุกคนบนท้องถนนรู้ถึงมัน ทำไมมีเพียงเขาที่ไม่รู้นะ ชาปี้หลัวชุนของฝ่าบาทไม่เลวเลย หม่อมฉันชอบมาก หม่อมฉันยังมีเรื่องต้องทำ หม่อมฉันทูลลา จางจิ่วเหยากำถ้วยชาแน่น พูดอะไรไม่ออก จากนั้นก็กวาดสิ่งที่อยู่บนโต๊ะกระจัดกระจายลงพื้น ขันทีเข้ามาเอ่ย ฝ่าบาท จางจิ่วเหยาพูด ในเมื่อเขาเก่งและกล้าหาญ เขาได้ทำเหมือนประเมินศัตรูต่ำไป ข้าจะไม่ยอมรับมันด้วยรอยยิ้มได้อย่างไร อย่างน้อยก็ตอนนี้ สิ่งที่ได้คือผลประโยชน์ที่แท้จริง จางเสี่ยวจิงที่ยืนอยู่ในห้องทรงอักษร คิดในใจ นี่ก็ผ่านมาหนึ่งเค่อแล้ว หลังจากที่เสด็จพี่เรียกข้ามา เขายังไม่เริ่มพูดคุยกับข้าเลย เสด็จพี่คงจะเห็นเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนั้น เพียงแค่อยากเหลือใบหน้าบางๆของข้าเอาไว้ จึงไม่ได้เปิดเผยออกมา เขาคงจะกำลังโกรธอยู่ ไม่เช่นนั้นคงไม่ตั้งใจทิ้งให้ข้ายืนโดดเดี่ยวอยู่เช่นนี้ ในที่สุดจางจิ่วเหยาก็วางพู่กันลง เอ่ยขึ้น ถ้าเจ้ายังคงมีความรู้สึกรักที่ยากจะลืมได้ต่อเขา พี่ชายจะไม่สร้างความลำบากให้เจ้าอย่างแน่นอน เมื่อก่อนเป็นอย่างไร ในอนาคตก็ยังคงเป็นอย่างนั้น พี่ชายไม่เคยพูดคำเหล่านี้กับเจ้ามาก่อน จางเสี่ยวจิงเอ่ย เสด็จพี่ มิใช่ว่าหม่อมฉันจงใจจะปกปิด เพียงแต่เรื่องนี้มันน่าอายเกินไป ตอนแรกแค่คิดว่าจะลองดูก่อน แล้วค่อยหาโอกาสดีๆ จากนั้นบอกถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ถ้าหากทำให้ท่านพี่เข้าใจผิดข้า หม่อมฉันไม่มีความคิดเป็นอื่นต่อเสด็จพี่พะยะค่ะ ถ้าหากท่านพี่ยังไม่เชื่อ หม่อมฉันจะไปตัดเสื้อคลุมของเขา และกลับไปยังไหวอย่างทันที จางจิ่วเหยา มองน้องชายอย่างพิจารณา ในขณะที่ จางเสี่ยวจิงนั้นกำลังร้อนใจ จางจิ่วเหยาเอ่ยขึ้น เป็นพี่ชาย ที่คิดมากไปเอง น้องพี่แค่ทำตามแผนเดิมเท่านั้นเอง ในช่วงไม่กี่ปีมานี้ ผู้คนที่อยู่รอบกายของเรา ที่สามารถไว้วางใจได้ มีน้อยลงไปทุกที คนส่วนใหญ่ ถูกเขาติดสินบน และแปรพักตร์ไปเป็นพวกเขา ผลที่ตามมา จึงเกิดอารมณ์ระแวงขึ้นมา น้องพี่ เจ้าจะโทษพี่ชายหรือไม่ จางเสี่ยวจิงตอบพร้อมส่ายหน้า หม่อมฉันไม่คิดแปลกใจเลยพะยะค่ะ หม่อมฉันแค่รู้สึกว่า ตัวเองไร้ประโยชน์เหลือเกิน คิดในใจ เห็นชัดๆว่า ต้องการล่อลวงศัตรูให้เข้าไปติดกับลึกยิ่งขึ้น แต่ที่จริงแล้ว กลับเป็นคนที่ถูกนำเข้าไป ให้ลงลึกดินแดนที่ห่างไกลซะเอง ถูกฝ่ายตรงข้าม ทำให้อับอายอย่างง่ายดาย ยามอยู่ต่อหน้าเขา มันไม่มีทางที่จะต่อสู้กลับเลย แล้วยังทำให้ท่านพี่เข้าใจผิด และเกือบจะทำให้เสียหน้าต่อหน้าขุนนาง ทั้งฝ่ายบุญและฝ่ายบู จางจิ่วเหยาเอ่ยขึ้น จะเป็นไปได้อย่างไร ตอนนี้ เขาปฏิบัติต่อเจ้า ต่างจากผู้อื่น เจ้าสามารถเข้ากับเขาได้ดี เจ้าอาจจะสามารถ หาโอกาสให้กับพวกเรา ใช้ประโยชน์ได้ น้องพี่ เจ้าได้มีส่วนสนับสนุนประเทศชาติมามาก และเกรงว่า ความหวังที่จะฟื้นฟูราชวงศ์ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว เจ้าไม่ควรดูถูกตัวเอง จางเสี่ยวจิงเอ่ย เสด็จพี่กล่าวหนักเกินไปแล้ว ตอนนี้ อี้ซื่อได้เปลี่ยนเป็นคนละคน จากเมื่อก่อนอย่างสิ้นเชิง หม่อมฉันเกรงว่ามิอาจมีโอกาสชนะได้ ข้ากับเขา ก็แค่หยอกล้อเพื่อความสนุก ยังระมัดระวังตัวกับข้ามากด้วย จางจิ่วเหยาพูด ไม่เป็นไร น้องพี่ เพียงแค่เจ้ามีความตั้งใจ นั่นก็เพียงพอแล้ว น้องพี่ เพื่อประเทศชาติ เจ้าได้อุทิศชีวิตของตัวเอง ต่อไป เสด็จพี่จะไม่สงสัยในตัวเจ้าอีก และจะเชื่อมั่นในเรื่องที่ทำลงไป น้องพี่ยังมีอะไรที่กังวลอยู่อีกหรือ จางเสี่ยวจิง เอ่ยด้วยความลังเล หม่อมฉัน จางจิ่วเหยาถาม เป็นเขารังแกเจ้าอย่างนั้นหรือ ถ้าหากเป็นเช่นนั้น พี่ชายถึงแม้ว่าจะต้องต่อสู้ให้ตายไปข้างหนึ่ง ก็ยัง จางเสี่ยวจิงเอ่ย ไม่จำเป็น ผู้ที่ต้องการทำงานใหญ่ให้สำเร็จ ไม่ควรคิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องเล็กๆ จางจิ่วเหยาพูด น้องพี่ จางเสี่ยวจิงพูด เสด็จพี่ ในเมื่อเชื่อใจน้องชายถึงขนาดนี้ น้องชายมีหน้าที่ต้องทำเช่นกัน เมื่อจางเสี่ยวจิงจากไป ขันทีเข้ามาพูด ฝ่าบาทไม่กลัวหวายหยางอ๋อง แปรพักหรือพะยะค่ะ ยังไงซะ ความสัมพันธ์ระหว่างเซ่อเจิ้งอ๋อง และหวายหยางอ๋อง เป็นที่ประจักษ์ต่อทุกคนในเมืองหลวง จางจิ่วเหยาเอ่ย เมื่อต้องเผชิญหน้ากับการทะเลาะวิวาทเรื่องของทะเลเลือด น้องของข้าจะต้องสามารถปกป้องได้แน่ แต่มือนั้นจับถ้วยชาแน่นและบีบมันจนมือสั่น จบตอนค่ะ พบกันใหม่เร็วๆนี้นะคะ